สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 24 สิงหาคมปี 2567 นะครับผมก็มี 2 เรื่องสำคัญในเรื่องของการอัปเดตนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการนะครับแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ซึ่งก็แน่นอนครับหลายท่านติดตามเมื่อวานนี้นะครับก็มีความชัดเจนสำหรับในเรื่องของการเผยแพร่ราชกิจจานุเบกษาพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2567 นะครับนะซึ่งก็หลายท่านรับทราบเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการโปรดเกล้าพรบงบประมาณเพิ่มเติมปี 67 นะวงเงินอยู่ที่ 1.22 แสนล้านบาทนะครับผมเพื่อใช้ในเรื่องของโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับผมนะอันนี้ก็ถือว่านะครับมีความชัดเจนในส่วนของการใช้งบประมาณปี 67 นะซึ่งเป็นงบประมาณเพิ่มเติมนะครับผมเดี๋ยวไงก็ดูรายละเอียดกันนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับจะมาแบ่งปันในเรื่องของภาคเอกชนเนี่ยเขามีการประชุมนะซึ่งก็เป็นวงประชุมครั้งแรกสำหรับในเรื่องของทีมรัฐบาลนะซึ่งนำทีมโดยนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ขุนคลังต่างๆนะครับรับฟังความคิดเห็นจากภาคเอกชนนะครับซึ่งแน่นอนครับในเรื่องของภาคเอกชนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าสมาคมธนาคารไทยซึ่งได้เข้าหารือนะครับกับทางด้านของนายกรัฐมนตรีเพื่อนำเสนอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วน 3 ด้านนะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาให้นิยามในเรื่องของการกระตุ้นนะครับแบ่งเป็นนะครับ3กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน ซึ่งกลุ่มแรกนะครับผมเป็นกลุ่มที่ต้องบอกว่าอยู่ในลักษณะกลุ่มเปราะบางทางด้านของภาคเอกชนเนี่ยหนุนนะให้แจกเงินสดนะครับให้กับกลุ่มนี้นะฮะเพื่อจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภาคเศรษฐกิจโดยเร็วนะก็ถือว่าเป็นคำแนะนำจากภาคเอกชนนะครับผมนะในกลุ่มที่2เนี่ยมีกำลังซื้อปานกลาง ทางด้านของนะครับภาคเอกชนก็แจ้งและแนะนำให้กับทางด้านของรัฐบาลนะครับว่ากลุ่มนี้นะครับก็สามารถที่จะอยู่ในรูปแบบของโครงการนะครับก็คือประชาชนกลุ่มนี้สามารถใช้จ่ายยกตัวอย่างเช่นครับ 1,000 บาทแล้วก็ทางด้านของรัฐบาลจะสนับสนุนเงินอีกนะฮะ 1,000 บาทอย่างนี้นะครับก็แนวกับโครงการคนละครึ่งนะครับผมนะแล้วก็กลุ่มที่3นะครับที่ภาคเอกชนนะครับแนะนำกลุ่มนี้เนี่ยมีกำลังซื้อสูงนะครับก็สามารถที่อยู่ในรูปแบบของการนะครับกระตุ้นโดยรูปแบบของการใช้จ่ายนะเพื่อลดหย่อนภาษีนั่นเองอันนี้ก็เป็น3กลุ่มที่ภาคเอกชนนะครับทางด้านของหอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรมหรือจะเป็นในเรื่องของสมาคมธนาคารไทยนะครับในการเข้าประชุมในครั้งนี้ล่าสุดนะครับเดี๋ยวไงไป รับชมบางช่วงบางตอนนะครับโดยสรุปความสักนิดหนึ่งสำหรับในเรื่องของภาพที่จะเกิดขึ้นซึ่งก็มีความชัดเจนกันนะฮะในระดับหนึ่งแล้วนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการแบ่งเป็นช่วงเป็นเฟสเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับในรูปแบบของเฟสที่1เนี่ยนะครับผมก็แน่นอนด้วยลักษณะของงบประมาณปี67เลยต้องบังคับในเรื่องของการใช้จ่ายซึ่งอันเนี้ยนะครับผมนะตามที่มีข้อมูลนะฮะก็คือในเรื่องของกลุ่มเปราะบางอยู่ที่ 13.5 ล้านคนแล้วก็ผู้พิการนะครับที่มีบัตรผู้พิการนะ1ล้านคนนะครับผมที่ตรงตามเงื่อนไขนะต้องบอกอย่างนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นการใช้เงินงบนะครับปี67นะครับเพิ่มเติม 1.2 แสนล้านบาทบวกงบกลางนะครับประมาณ 20,000 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในลักษณะของเฟสแรกนะครับและก็มาเฟสที่2เนี่ยนะครับก็จะเริ่มนะครับในเรื่องของการให้ตรวจสอบนะครับหรือว่าการลงทะเบียนตามสเต็ปหลายท่านก็สอบถามกลุ่มผู้ที่นะครับผมลงทะเบียนแอปทางรัฐถูกไหมแล้วก็กลุ่มผู้ที่ไม่มีมือถือซึ่งเขาก็แบ่งนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับการลงทะเบียนเนี่ยไว้เป็นสเต็ปอยู่แล้วสำหรับกลุ่มคนที่ลงทะเบียนนะครับภาคประชาชนที่มีมือถือนะครับผมเขาก็ให้ลงตั้งแต่1สิงหาคมนะครับไปจนถึง15กันยายนอันนี้ก็ว่าไปตามในเรื่องของรูปแบบปัจจุบันยังสามารถลงได้อยู่นะครับส่วนกลุ่มคนที่ไม่มีมือถือนะครับซึ่งก็จะเริ่ม16กันยายนเป็นต้นไปอันนี้ก็เดี๋ยวรอในลักษณะของนะครับการประกาศและรูปแบบของนะครับทางด้านของภาครัฐว่าจะเปิดให้อย่างไรนะครับผมก็เป็นในเรื่องของกำหนดการที่กำหนดไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเฟส2นะครับก็รอในเรื่องของการที่จะได้ใช้เงินของปีงบประมาณนะครับปี2568นะครับก็น่าจะนะครับเข้ากับกลุ่มดังกล่าวที่บอกไปเพื่อคัดกรองไม่ว่าจะเป็นแอปทางรัฐที่ลงไปก็ดีนะครับหรือกลุ่มคนที่ไม่มีมือถือนะครับที่ไม่ตรงกับเฟสแรกนะฮะก็จะได้รับนะครับในช่วงของเดือนตุลาคมโดยประมาณนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวยังไงรอการอัปเดตอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมจากภาครัฐบาลนะครับเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับสำหรับในเรื่องของการประชุมหารือแล้วก็คำแนะนำจากในกลุ่มของเอกชนที่แนะนำว่าทำไมถึงต้องเฟสแรกและก็กลุ่มเปราะบางต้องเป็นเงินสดนะครับมีเหตุผลอย่างไรรับชมพร้อมกันครับเรียนเชิญครับ
จริงเศรษฐกิจของประเทศก็ตอนนี้ก็กำลังต้องพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะคะ และตัวดิฉันเองวันนี้ที่ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรียังไม่สามารถปฏิบัติการได้นะคะ วันนี้จึงมาเปิดพื้นที่เปิดกว้างให้ทุกคนแนะนำแสดงความคิดเห็น แล้วก็ ชี้ให้เราเห็นได้ว่า มีกำลังเจอปัญหายังไงบ้าง หรือว่ามีอะไรอยากจะแนะนำรัฐบาลบ้างนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่กว้างเปิดกว้างเลยให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะภาคเอกชนก็เป็นส่วนสำคัญมากๆ เป็นกลไกสำคัญที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศขับเคลื่อนไปด้วยกันอย่างมั่นคงกับรัฐบาลนะคะ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นนะ ทางหอการค้าก็ได้มีการนำเสนอว่า ควรจะช่วยเหลือนะแล้วก็กระตุ้น พวกประชาชนเนี่ยแบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกัน กลุ่มเปราะบางนะครับก็คือเราจะ ต้อง แจกเงินนะหรือมอบเงิน ให้ทันทีเลยนะจะใช้แพลตฟอร์มของรัฐบาลที่มีอยู่หรือให้เป็นเงินสดไปเลยนะครับ ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยก็คือ คนที่ยัง พอจะมีกำลังซื้อนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเราเสนอพูดถึงโครงการคูณ2ก็หมายความว่า ถ้า คนกลุ่มนี้นะใช้เงิน100ซื้อของเนี่ยก็จะได้เพิ่มเป็นได้อีก100จากรัฐบาลในการที่จะสนับสนุนนะครับและกลุ่มที่3ก็คือกลุ่ม ที่ มี อำนาจการซื้อสูงมากนะครับ ก็คือกลุ่มคนที่มีตังค์นะครับว่าจะ ดึง เงินเนี่ยจากกระเป๋าเขาเนี่ยมาใช้เงิน ได้ เร็วที่สุดอย่างไรบ้าง
ค่ะ
เวลากฎหมายเนี่ยเขาจะมีหมายเหตุ เหตุผลในการประกาศใช้กฎหมาย โดยที่รัฐบาลมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ด้วยการส่งเสริมให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่ต่างๆเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและการดำรงชีพสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจ ควบคู่กับการรักษาระดับการบริโภคและการลงทุนในประเทศ รวมถึงความสามารถในการแข่งขันของประเทศ อันเป็นกรณี ที่ต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนโดยไม่สามารถรองบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ68ได้ จึงต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมจำนวนไม่เกิน 122,000 ล้านบาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจจำนวนเงิน 122,000 ล้าน จึงจำเป็นต้องตามพระราชบัญญัตินี้ นี่เหตุผล ก็แปลว่าบังคับใช้แล้ว รอแต่วันที่คุณแพทองธารรับตำแหน่งเป็นทางการ ก็คงจะดำเนินการตามกฎหมายนี้ทันที ก็คือแจกเงินหมื่น ให้กับ ผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางกับคนพิการ รวมแล้วเนี่ย 14.5 ล้านบาทอย่างที่บอกไป
14.5 ล้านคน
14.5 ล้านคนขออภัยเอาฟังเสียงสักนิดหนึ่งไหม
ค่ะ แต่วันนี้เมื่อมาเป็นถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยทางคณะกรรมการเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าเขาจะเอา 120,000 ล้าน 122,000 ล้านที่ตั้งงบมา บวกกับงบกลางอีก 20,000 กว่าล้าน เป็น 145,000 ล้านโดยประมาณ เอาไปใช้กับกลุ่มเปราะบาง 13 ล้านคน 13 ล้าน 5 แสนคน และก็ใช้กับคนพิการ ซึ่งไม่ใช่เป็นอยู่ในกลุ่มเปราะบางอีก1 ล้าน ก็รวมแล้วก็ 14 ล้าน 5 แสนคนแจกให้ไปคนละหมื่น ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นเลยแสนกว่าล้านทันทีเดือนกันยายน พอเดือนตุลางบใหม่ออก คนที่ลงทะเบียนไว้เกือบ 30 ล้านคน ก็จะถูกคัดว่า 1 คุณสมบัติครบไหม เหลือเท่าไหร่ เขาก็จะเอางบที่ได้ที่เบิกได้ จ่ายต่อ แต่จ่ายครั้งนี้ถ้าระบบเสร็จก็จะเป็นระบบดิจิทัลวอลเล็ตเพราะต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แม่นยำการใช้เป็นเงินสดมันไม่แม่นยำแต่กระตุ้นมากได้ไหมได้แต่ไม่แม่นยำบางคนก็เอาไปใช้หนี้เราก็ไม่รู้บางคน เอาไป จ่ายในสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้เกิด multiply หรือการขยายตัวทางเศรษฐกิจเราก็ไม่รู้
เอาละนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดที่นำมาสรุปอัปเดตกันในวันนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านรับทราบแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากและก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ